สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอจะมารีวิวที่พักใกล้ถ้ำนาคา บอกเลยนะคะว่าใกล้มากๆสำหรับใครที่ไม่อยากตื่นเช้ามากเพื่อเดินทางมาขึ้นถ้ำโอแนะนำที่นี่เลยค่ะ ที่นี่ก็คือทรัพย์ภูลังกาโฮมสเตย์ค่ะ เป็นโฮมสเตย์เล็กๆ มีอยู่ สามสี่ หลังเองค่ะ ราคาจะตกคืนละ หนึ่งพัน บาท ถ้าโอจะไม่ผิดนะคะ ภายในนะคะสามารถนอนได้ สี่ คน แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกมีพร้อมทุกอย่างเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นเตียงอยู่ตรงนี้ สอง เตียงใหญ่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องน้ำกันว่าห้องน้ำเป็นยังไง ห้องน้ำของที่นี่นะคะจะอยู่ด้านหลัง ซึ่งเดี๋ยวเปิดไฟให้เพื่อนๆดูกันว่าเป็นแบบไหนเนาะ นี่ ห้องน้ำมีสองฝักบัวนะคะ มีครีมอาบน้ำครีมสระผมให้เรียบร้อยเลย ก็ภายนอกนะคะ เพื่อนๆสามารถขับรถมาจอดด้านหน้าที่พักได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวโอจะพาเพื่อนๆมาดูของต่างๆที่อยู่ในห้องกันว่ามีอะไรบ้าง ที่ขาดไม่ได้เลยคือไดร์เป่าผมของสาวๆนะคะ แล้วก็มีปลั๊กสามตาด้วยนะ จานชามช้อน แก้วน้ำมีให้เราครบเลยค่ะ แล้วก็มีน้ำเปล่าให้ คือโอก็ไม่นึกว่าเขาจะให้พร้อมขนาดนี้นะคะ เปิดตู้มาก็ตกใจเหมือนกัน มีแก้วน้ำพลาสติก แก้วน้ำแบบเป็นแก้วก็มีเลยนะคะ แล้วก็มีกระติกน้ำอยู่ด้านล่างนะคะ เผื่อเพื่อนๆอยากใส่น้ำแข็งเนาะ แล้วก็ด้านขวามือก็จะเป็นตู้เย็นค่ะ ซึ่งตู้เย็นเขาก็จะใส่น้ำให้เราเรียบร้อยแล้วค่ะ ตามจำนวนคนเข้าพัก เดี๋ยวเรามาดูด้านบนนะคะ ด้านบนนี่เขามีไฟฉาย มียาแก้ปวด มีเหมือนยาหม่องหรือยานวดเนี่ยค่ะ มีให้บริการด้วยนะ แล้วก็ชากาแฟ และอันนี้เป็นผ้าเช็ดตัวค่ะ นี่ มีตู้ให้เราเก็บสัมภาระเยอะมากเลย ผ้าเช็ดตัวนี่ก็ตามจำนวนคนเลยนะคะ ภายนอกนะคะ จะคล้ายๆบ้านน็อกดาวน์เนาะ เขาตั้งอยู่ในอ่าสวนยาง แต่อยู่ติดกับถ้ำนาคาเลยค่ะ และด้านหลังก็จะเป็นทุ่งนา ถ้าโอจะไม่ผิดนะคะ ซึ่งถามว่าสะดวกสบายไหม สะดวกสบายมากเลยค่ะ ตอนเช้าเราก็สามารถขึ้นถ้ำ ลงมาตอนบ่ายเราก็สามารถอาบน้ำได้ก่อนกลับบ้านกันนะคะ นี่เป็นวิวด้านหลังซึ่งจะเห็นอุทยานแห่งชาติภูลังกาชัดเจนมาก ด้านหน้าก็จะเป็นที่จอดรถแล้วก็ทางเข้าถ้ำนาคาค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้โอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ